ผมวันนี้นะครับก็มาอยู่ในล้อของตระกูล Isuzu D-Max โอ้พี่โจเยี่ยมมากเลยนะครับ มีพรีวิวภาพรวมให้ดูก่อนนะครับเผื่อบางคนดู short หรือดูคลิปสั้นนะครับ จะได้เห็นนะอ่ะตัวที่ท่านเห็นอยู่จะเป็นตระกูลของขอบ 18 กับขอบ 17 นะครับผมอ่ะตัวแรกเลยครับ Isuzu Stealth ครับ ตัวนี้เนี่ยแน่นอนครับผมตอนที่เขา popular หรือตอนที่เขากระแสแรงเนี่ยนะฮะ ขายดีมากๆ ถามทุกวันแล้วก็ตัวนี้เนี่ยเป็นล้อที่สวยที่สุดตัวหนึ่งในใจผมนะ เพราะว่าล้อมันก้านเล็กๆ เรียวๆนะครับ ต่อไปก็จะเป็น Stealth ตัวพิเศษของเขาก็คือตัวสีดำปัดเงา มันจะมีอยู่ 2 รุ่นนะฮะลายเดียวกันแต่สีต่างกันนะครับ
ครับ
แล้วก็ตามมาด้วย MU-X อุ้ยตัวนี้นี่หายากเลย
ครับ
Iconic ป่ะ
ใช่ครับโอเน็กโอเน็กครับ
Onyx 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 ด้วยไอเนี่ยตัวเนี้ยหายากสุดเลยนะฮะขอบ 18 ครับผม ต่อไปเลยนะฮะ ก็จะเป็น Isuzu อันนี้ตัวใหม่
ครับ
มันจะเป็นปีประมาณ 2023-24 โดยประมาณนะครับ
ใช่
อันนี้เป็นตัวใหม่นะครับดำปัดเงาตัวท็อปด้วย แล้วก็จะเป็น MU-X Iconic อย่างนี้นี่เขาเรียกว่า Iconic นะ 6 ก้านคู่ก็สวยเหมือนกัน แล้วก็ตัวลายวาย
ครับ
ก็กำลังนิยมอยู่เหมือนกันนะฮะ เราก็มีจัดจำหน่ายให้นะครับนะฮะแล้วก็ตามมาด้วย4x4 ตัวนี้เนี่ยยอดขายโดยรวมขายมากมากที่สุด
ครับ
นะครับตั้งแต่เปิดร้านมา 15 ปีนะฮะความลับเลยนะ 15 ปีนะตัวนี้ขายมากที่สุดนะท่านลูกค้าต่อไปอันนี้มันจะเป็นตัวเขาเรียกว่า X Series
ครับ
ถ้าผมจำไม่ผิดนะ ก็จะมีความโดดเด่นของเขาเป็นลาย6 6ก้านดูมันแข็งแรงดีบึกบึนแล้วก็ตามมาด้วย m ิ X ครับขอบ 17 ตัวท็อป
ครับ
นะครับผมนะฮะ ล้อเก่าเรารับเทิร์นทุกรุ่นนะครับ รับบัตรเครดิตด้วยนะฮะต่างจังหวัดเราก็จัดส่งให้นะครับ สนใจโทรสอบถามได้เลยนะครับ ที่เบอร์ 0898118650 0898118650 อย่าลืมนะครับ ต่างจังหวัดเราจะส่งให้ล้อเก่าก็เทิร์นได้ ส่งกลับมาเทิร์นได้ หรือจะมาที่หน้าร้านก็ยินดีนะครับ อยู่ในละแวกเซ็นทรัลพระราม 2 สวัสดีนะครับ